เรื่องน้ำเหลืองถ้ามีปัญหา3อันนี้พึงระวังไว้เลยว่าแก้แค่ภายนอกเช่นกินยาแก้แพ้กินยาแก้ปวดอาจจะไม่เพียงพอคุ๊บจำไว้ว่าเรื่องเหลืองไม่ดีเนี่ยถ้าไปออกภายนอกนะคือจะออกมาช่องทางต่างๆคือผิวหนังเป็นพื่นคันต่างๆหรือเป็นแพ้แพ้ผิวหนังข้อที่สองคือทางในหายใจมันจะเหมือนเป็นภูมิแพ้ทางินหายใจอ่ะเราจะฟึดฟัดน้ำมูกไหลเสมหะคอแห้งหรือบางทีแบบจามให้มันแบบมีน้ำมูกออกมาบ่อยๆอันนี้ครับคือน้ำเหลืองเราไม่ค่อยดีแล้วก็ อันที่3คือตามข้อข้อเราจะแบบฟืดๆแห้งๆบางทีมันมีก๊อบแก๊บหรือบางทีบางคนกำเริบเยอะข้อบวมอ่าอันนี้ก็ชัดเจนนะครับเลือดน้้าเหเืองถ้ามีปัญหา3อันนี้พึงระวังไว้เลยว่าแก้แค่แคแคภายนอกเฉยเช่นกินยาแก้แพ้กินยาแก้ปวดอาจจะไม่เพียงพอเพราะว่าระบบเลือดเราเสียเราไม่ได้แค่ถือของเยอะแล้วปวดนิ้วไม่ใช่หรือแบบโดนมดกัดแล้วผื่นคืนไม่ใช่หรือบางทีไม่ใช่เจอฝุ่นแล้วจามแล้วจบมันไม่ได้มาจากปัจจัยภายนอกครับมันมาจากปัจจัยภายใน,ๆๆในก็คือเสียดูจากภายในทําให้มีการผื่นภูมิแพ้พาอากาศ ผมแค้หายใจนั่นเองนะ